เครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตา เอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ทุกรายละเอียดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เป็น ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองประสบ ความสำเร็จ ในการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโครงสร้างที่เหมาะสมในการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนทุกรายละเอียดบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ควบคุมจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เพื่อ ให้ดำรง ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ประสบสุข สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สามารถพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วย การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็น แบบเดียวโดยได้ต้นแบบจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เกิดกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการ รวมกัน ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแต่ละหน่วย รวมเป็นกระแส เดินทางครอบคลุม ทุกส่วนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ นี้ ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธาตุ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เกิด การประกอบธาตุ ให้เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทาง ขยายครอบคลุมรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหานิพพานธรรมทั้งหมด ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยทานศีลสมาธิที่ปกติ ด้วยการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติด้วย การละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติด้วยการอาถหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วย การเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพื่อให้ธรรมทั้งหมด ถูกพัฒนาปรับปรุง เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รวมกันอยู่ รวบรวมรักษาซึ่งกันและกัน รวมกัน เพื่อปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม พึ่งพาอาศัย ตัวเอง ศรัทธาเลื่อมใสตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ประคับประคองซึ่งกันและกันได้ เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด อย่างปลอดภัยไม่ประมาท ปฏิบัติด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ดำรง ความเป็นยังอยู่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ปฏิบัติต่อกันและกัน ปฏิบัติต่อตัวเอง ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่ทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ดำรงอยู่ ร่วมกัน ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เกิดเป็นสมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดธาตุประกอบกันไว้ เป็นสมบัติ เป็นอาหาร เป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็นยารักษาโรค เป็นที่อยู่อาศัยเป็นพลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดังผู้รู้ ท่านได้ ปฏิบัติมาตลอด เป็นสมบัติ จักรพรรดิสมบัติบรมจักรพรรดิ ที่ไม่พร่อง เพิ่มเติมตัวเอง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการเพิ่ม หล่อเลี้ยงรักษาด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด การปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เกิดเป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นสมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ บรมจักรพรรดิ เป็นที่สุดของรูปสมบัติ ที่สุดของคุณสมบัติ ที่สุดของทรัพย์สมบัติที่สุดของบริวารสมบัติ ที่สุดของลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ ที่เกิดจากการปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นปกติ ของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ล่อลวงหลอกลวง ต้มตุ๋นปิดบังอำพราง ให้ปฏิบัติ ต่อธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยปฏิบัติไปตามธรรม ที่รุกเข้ามา เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นธรรมของตัวเอง ทำกิเลสโลภโกรธหลง ล่อลวงยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม หลอกลวงต้มตุ๋น ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรม กิเลสโลภโกรธหลง โดยปฏิบัติ ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง โดยปฏิบัติด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม โดยหลอกลวงให้ปฏิบัติด้วยไม่เมตตาไม่กรุณา ไม่มุทิตาไม่อุเบกขา เพื่อให้บารมีสามสิบทัศนี้ ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กิเลสล่อลวงปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม ยั่วยวนหลอกลวงต้มตุ๋น ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด แบบปกติ ไม่ให้ปฏิบัติด้วยรัก ด้วยเมตตาด้วย กรุณา มุทิตาอุเบกขา โดยไม่ให้ทำแบบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด เพื่อต้องการ ให้บารมีสามสิบทัศนี้ ถูกเปลี่ยน เป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ปฏิบัติ ต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา โดยการพัฒนาปรับปรุง รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้ละเอียด มากขึ้นไปเรื่อยๆตามที่ทำทั้งหมดที่ลุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ได้พัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรม อื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่อยู่รวมกันทั้งสามสิบ ทัศสามสิบบารมี เป็น รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่เป็นปกติ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดำรงอยู่ด้วยตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติต่อ ธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ละเอียด ลึกซึ้ง ถี่ถ้วนมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถ ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหลาย ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพื่อสามารถพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดได้อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติอย่างรวดเร็วมากขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดผลลัพธ์ เป็นการ ขยายขนาด ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีขนาด ใหญ่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ใหญ่เพื่อเข้าสู่ขนาด ที่เคยมีขนาดใหญ่เท่าๆกับ นิพพานธรรมทั้งหมด นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ จึงรับรู้ได้ถึง ธรรมทั้งหมด รับรู้ได้ถึงธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ที่มีมากขึ้น ที่ต้องการ ให้บารมีสามสิบทัศนี้ ปฏิบัติต่อธรรมโลภโกรธหลง ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ด้วย ไม่ เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่ อุเบกขา เพื่อให้บารมีสามสิบทัศนี้ ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน นำให้พวกเรา ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกซึ่งเป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ นำให้พวกเรา ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนธาตุละเอียด ทั้งส่วนธาตุหยาบ เพื่อให้ ทุกส่วน ที่อยู่ในโครงสร้างหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในทุกส่วนของธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่เป็นส่วนของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ให้ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ปฏิบัติด้วยทานศีลสมาธิที่ปกติ ปฏิบัติด้วย ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติกับธรรมทั้งหมดด้วย บุญญกิริยาวัตถุสามบุญญกิริยาวัตถุสิบ ด้วยรูปแบบของมรรคมีองค์แปด ซึ่ง เป็นการปฏิบัติ ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติได้ตลอดเวลา มั่นคงในธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เกิดเป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันอยู่ เป็นชุมชนสังคม ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปฏิบัติต่อกันและกัน ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ปฏิบัติต่อกันและกัน ต่อธรรมทั้งหมด ด้วยทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการเกิดขึ้นของสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้จากการ ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบที่ผู้รู้ ท่านได้ รวบรวม สมบัติ ปัจจัยสี่ ที่ได้จากการ ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เกิดเป็นสมบัติที่พัฒนาตัวเองได้ด้วยตัวเอง เพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณ รักษาตัวเองได้ ขยายขอบเขต ขยายพื้นที่ของตนเอง สร้างตนเองให้เกิดเป็นสมบัติใหม่ๆ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเป็นปกติ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด โดยให้เรา ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยอดทน คือรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อตั้งผังสำเร็จให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร